มื้อนี้อยากกินหมกเห็ดก็เลยจะมาลักตัดเอาตองแม่ย่า จริงๆไม่ได้ลักดอกไม่ได้บอกซื่อๆแว่นก็จะเอาไปสองอันนะคะไม่รู้จะพอหรือไม่แว่นก็เลยคิดว่ามันไม่พอหรอกแว่นก็เลยไปตัดเอาอีกอันนึงพอตัดใบตองได้แล้วแว่นก็จะไปเก็บผักคุณตู่ใส่หมกเห็ดนี่หอมแซ่บดีมากผักคุณตู่นี่ก็ป่งนำไม่ทันเลยมาตัดกินตลอดพอเก็บผักแล้วแล้วแว่นก็จะไปนั่งเล่นที่เตียงของแว่นอันนี้เป็นเตียงนี่เนี่ยเป็นเตียงที่ซื้อมาใหม่เป็นเตียงไม้ไผ่เพิ่งรู้ว่าที่ไทยเขาเรียกว่าแคร่โอเครู้สึกว่าอยากกินข้าวมากแล้วก็เลยขึ้นมาจัดการลนใบตองก่อนเลยลนใบตองเพื่อให้มันน้ำเหือมันออกนะคะแล้วก็ไม่ให้มันแตกเวลาห่อถ้ามีเวลาเยอะจะใช้วิธีนึ่งหรือวิธีตากแดดก็ได้จากนั้นก็มาเซตใบตองเอาขี้ฝุ่นออกแล้วก็มาจีกเอาใบตองออกจากก้านมันนั้นก็นำใบตองไปสีกเป็นชิ้นๆเท่าๆกันและนี่ก็เป็นเห็ดบดที่ซื้อมาจากตลาดมื้อเช้านี้ก็นำเห็ดบดไปตัดตีนแก่ๆมันออกก่อนนะคะแต่จริงๆเห็ดบดนี่คืออ่อนมากตอนแรกว่าจะเฮ็ดเบิดนี่แต่ว่ามันรู้สึกหลายโพดก็เลยเฮ็ดแค่นี้พออันที่เหลือก็เอาไว้แกงแล้วก็นำเห็ดบดไปสีกเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆตามใจเลยนะคะสีกแล้วแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดระเบียบเรียบร้อยแว่นรู้สึกเหนื่อยแล้วก็หิวมากแล้วก็เลยบอกคุณสามีมาช่วยทำตำข้าวเบือให้แล้วก็มาช่วยเด็ดผักคุณตู่ให้ส่วนแว่นก็เตรียมเครื่องเคียงอย่างอื่นแว่นนึกขึ้นได้ว่ามันต้องใส่ผักหอมบัวด้วยแว่นก็เลยย่างตอกแตกตอกแตกไปเก็บผักหอมบัวก่อนได้มาแล้วก็นำไปล้างน้ำแล้วก็เอามาซอยเป็นชิ้นๆหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วแล้วแต่ส่วนแฟนยังเด็ดผักคุณตู่ไม่เสร็จเลยเดี๋ยวแว่นจะมาปรุงเครื่องใส่แล้วนะคะก่อนอื่นอ่ะไปหั่นหัวสิงไคก่อนแป๊บหนึ่งจะใส่หัวสิงไคด้วยนะคะอ่าพอซอยแล้วแล้วเราก็ใส่กะละมังใส่ถ้วยใส่ชามไปเลยจากนั้นก็ตามไปด้วยข้าวเบือตามไปด้วยเกลือแป้งนัวแล้วก็นี่เลยค่ะปลาร้าชอวันดีมีสามสูตรนะคะสูตรส้มตำทำยำอร่อยมากสูตรต้มยำทำแกงปลาร้าจะไม่หวานจะไม่คาวเขย่าขวดก่อนใช้ทุกครั้งและกระปุกนี้ก็เป็นปลาร้าที่เป็นตอนๆนะคะแต่วันนี้แว่นจะใส่เป็นขวดสีส้มค่ะอย่าลืมเขย่าขวดก่อนใส่นะคะจากนั้นก็ใส่ไปเลยตามใจเลยอันนี้ไม่มีสูตรนะคะใส่ไปแบบมั่วๆเลยสามีเด็ดผักนางตู่แล้วแล้วก็ใส่ผักนางตู่ลงไปเลยค่ะเอบางทีก็เรียกนางบางทีก็เรียกคุณเหมือนเรียกสามีเลยบางทีก็เรียกสามีบางทีก็เรียกแฟนจากนั้นก็คนให้มันเข้ากันแบบนี้เลยค่ะทุกคนคนไปนานๆเลยนะคะระหว่างนั้นก็ไปต้มน้ำไว้ก่อนจากนั้นเราก็จะมาห่อห่อหมกเห็ดนะคะนี่ค่ะก็เอาใบตองห่อลงไปสองชั้นเลยเผื่อมันกันแตกเนาะแล้วแว่นก็จะใส่พริกลงไปเม็ดหนึ่งทุกทุกห่อเลยนะคะแว่นไม่ได้ใส่เพชรในนี้อ่าแล้วแว่นก็จะห่อแต่แว่นรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนะเนี่ย
โอ จาก มาก เลย อืม
เออแว่นว่าไม่ได้หรอกแว่นใส่หลายเกินไปแว่นก็ตักออกนิดนึงอะมันจะได้ห่อง่ายๆเนาะแล้วก็เอาไม้เสียบอย่างนี้เลยไม่ต้องเน้นสวยนะคะเน้นแบบว่ามันไม่แตกออกก็พอแว่นว่าใบตองมันเล็กไปนะคะครั้งหน้าต้องเอาใบใหญ่ๆจะได้ห่อง่ายๆอ่าเดี๋ยวครั้งหน้าก่อนเนาะเดี๋ยวจะตัดเอาก้านใหญ่ๆเลยอ่าเสร็จแล้วมานับดูว่าได้กี่ห่อหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้า หกเจ็ด ได้เจ็ดห่อนะคะทั้งเบิดอ่ะจากนั้นก็เอาไปนึ่งเลยน้ำก็ฮ้อนก็เดือดพอดีพอคิดว่าหมกเห็ดมันใกล้จะสุกแล้วนะคะแว่นก็จะเอาผักลงไปนึ่งด้วยนะคะอันนี้เป็นผักกระเจียวแล้วก็หน่อข่านะคะก็เอาลงไปนึ่งเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะและแว่นก็ว่าการที่เอาเราเอาผักไปนึ่งอะมันอร่อยกว่าลวกอีกนะคะทุกคนลองไปทำดูนะคะอ่าแล้วก็เปิดไฟขึ้นไม่ต้องแห้งมากนะคะเท่านี้ก็พอใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะคิดว่าตอนนี้มันสุกแล้วล่ะค่ะอ่ะก็เอามาปรุงลงเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงจะอร่อยไหมมาชิมด้วยกันเลยเดี๋ยวเราก็หยิบผักออกมาก่อนนะคะก็ใช้อะไรมาหนีบๆเพราะว่ามันร้อนแว่นจะบอกว่านึ่งหน่อข่าอร่อยมากค่ะทุกคนแต่ผักกระเจียวแว่นไม่ค่อยชอบกินมันเท่าไหร่นะคะอ่ะส่วนหมกเห็ดแว่นก็จะเลือกเอาหมกที่ใหญ่ที่สุดก่อนมาแกะดูมาลุ้นด้วยกันว่ามันจะสุกไหม
จ้า
แกะดูจริงๆเห็ดมันสุกแหละแต่ว่าต้องให้ข้าวเบื่อมันสุกด้วยนี่จ้าทุกคนดูน่ากินไหมคะแล้ววันนี้กว่าจะได้กินก็นู่นนะคะปาไปสองทุ่มกว่าแว่นอยากบอกว่ามันอร่อยมากและแฟนก็บอกอร่อยเหมือนกันนี่ผักแว่นแว่นก็ซ่อมให้มันสะอาดเรียบร้อยแล้วค่อยกินเนาะนี่ละค่ะอยากทำอะไรก็ทำกินไปทำตามได้เลยนะคะหมกเห็ดอร่อยมากเห็ดอะไรก็หมกได้ค่ะ
นี่